โอเคฮะ สวัสดีทหารทุกท่านด้วย วันนี้ผมก็จะมารายงานข่าวที่หลุดออกมากันอีกรอบหนึ่งต่อจากคลิปก่อนหน้านี้ โดยคลิปนี้จะมีข้อมูลใหม่เพิ่มเติมอีกเยอะแยะมหาศาลเลย ก็จะมีปืนใหม่ แล้วก็จะมีศัตรูแบบใหม่ แล้วก็จะมีอะไรอีกว่า stratagem แบบใหม่ คือมีข้อมูลเยอะมาก ยังไงเนี่ยผมมีเรื่องอยากจะขอร้องนะ ถ้าเกิดว่าเราชอบหรือว่าดูมานานแล้วเนี่ยฝากกดไลค์ มาดูที่ของชิ้นแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือปืนบาซูก้ากระสุนไม่จำกัด มันเป็นบาซูก้าแบบปืนเลเซอร์นะที่มันต้องใช้พลังงานความร้อนในการชาร์จ ปืนมันน่าจะอ่านว่า Quasar Cannon เนาะ Quasar ควาซอง ดูจาก gameplay แล้วดูแล้วแม่งโหดมากๆเลยและด้วยความที่มันกระสุนไม่จำกัดด้วยนี่ ผมน่าจะไม่เลือกปืนอื่นแล้ว <laughs> แต่ต้องดูอีกทีนะว่า damage นี่มันจะอะไรจะยังไง เพราะว่าทีมงานเขาคงไม่ปล่อยให้กระบอกนี้มัน OP เกินจนคนไม่อยากจะใช้อันอื่น แล้วก็โดน nerf ไปตามระเบียบเหมือน Railgun อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็รอติดตามกันแต่ว่าโอ้ยิ่งดูแล้วก็ยิ่งอยากเล่นปืนต่อมาที่มีข้อมูลหลุดออกมาก็คือ Flamethrower Pistol หรือว่าปืนพกแบบเป็นยิงออกมาเป็นไฟ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไง แต่มันก็ตามชื่อแหละ คงจะเป็นปืนพกที่ถือมือเดียว แล้วก็ยิงออกมาเป็นเหมือนกับ Flamethrower ซึ่งเป็นปืนที่ผมชอบอยู่เหมือนกันนะหมายถึงไอ้ปืน Flamethrower เนี่ย เพราะมันเป็น meta ใหม่เนาะด้วยความที่ damage มัน buff ขึ้นไปตั้ง 50%แล้วก็เผื่อใครไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ มันจะมีเหมือนกับเซตที่เป็นเซตกันไฟ เป็นนักดับเพลิง <laughs> มันคงไม่ใช่นักดับเพลิงหรอก แต่ว่าเป็นเหมือนกับชุดกันไฟ แล้วก็จะมีพวกปืนไฟอะไรอย่างนี้ ผมคิดว่าน่าจะมาใน warbond เซตนั้น ซึ่งยังไม่รู้นะว่ามันจะเข้าในเกมตอนไหน แต่มันก็เข้าธีมอะเพราะว่ามันเป็นปืนยิงไฟอะเนาะ ต่อมาอันนี้มันจะเป็นเครื่องบินเจ็ตที่ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นเครื่องบินเจ็ตที่มันจะปล่อยพวก stratagem หรือว่าเป็นเครื่องบินเจ็ตอะไร แต่ดูแล้วก็เท่ดี เหมือนจะเป็นstratagem อันใหม่นะที่มันจะมีเหมือนกับเป็นระเบิดปูพรม พูดถึง stratagem ที่เป็นระเบิดปูพรมก็ลองดูคลิปตามที่เราเห็นนี้ แม่ถ้าเกิดว่าเราเล่นกับเพื่อน ผมคิดว่ามันต้องมีหัวร้อนกันบ้างอะนะ มันจะหลบยังไงวะเนี่ย ระเบิดมันน่าจะกินพื้นที่เกือบครึ่งด่านเลยก็ว่าได้ เพราะงั้นนี่ถ้าไปใช้กับคนแปลกหน้า ผมว่ามีฮาแน่นอน มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นร้อนตอนนี้เลยก็ว่าได้นั่นก็คือศัตรูแบบใหม่ขนาดใหญ่ระดับไคจูเลยก็ว่าได้ เอาจริงมันไม่ใหญ่เวอร์ขนาดนั้น แต่ว่าดูขนาดมันดิ แม่งอารมณ์เหมือนกับไอตัว AT-AT ใน Star Wars เลยนะ มีหุ่นยนต์ขนาดใหญ่มาให้เราปวดหัวอีกแล้วณจุดๆนี้นี่ผมว่าในอนาคตเขาควรจะอัปเดตพวกเยเกอร์อะไรมาอย่างนี้ให้เราได้ขับกันบ้างแล้วแหละ ถึงจะเอามาสู้กับไอ้พวกนี้ แล้วก็ในอีกรูปหนึ่งจะมีโชว์ให้เราเห็นว่าไอ้สเกลหุ่นตัวเนี้ยมันใหญ่ขนาดไหนก็จะมีไอ้เจ้าแมลงไททันในตำนานอยู่ข้างๆนะมันจะอยู่ข้างซ้าย ก็จะเห็นว่าไซส์ของมันเนี่ยพอๆกัน แต่ตัวนี้มันจะกินพื้นที่เป็นแบบมันจะกินพื้นที่กว่านิดนึงนะแต่ยังไงก็พอๆกันแล้วก็ทางด้านขวานี่มีแบบ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นหุ่นยนต์หรือจะเป็นป้อมปืนหรือจะเป็นอะไร แต่ว่าขนาดของมันนี่ใหญ่เกือบจะพอๆกันเลยก็ว่าได้ คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกับหุ่นยนต์รถถังเหมือนกับในภาคแรกนะไอ้ตัวใหญ่นั่น แต่ก็ยังไม่ชัวร์อยู่ดี แล้วก็ไอ้ตรงกลางระหว่างหุ่นยนต์สี่ขากับไอ้แมลงไททันเนี่ยมันจะมีหุ่นยนต์3ขาที่เป็นไอ้พวก Illuminate อยู่ด้วยเนาะ ก็ได้เห็นกันสักทีว่าสเกลมันเป็นประมาณไหน ไม่ได้ใหญ่กว่าไททันเลยนะ ผมว่ามันน่าจะสู้ไม่ยากมั้งไอ้ตัวนี้ ก็รอดูอีกทีว่าไอ้ Illuminate เนี่ยมันจะเข้ามาตอนไหน แต่ถ้าดูจากข้อมูลหลุดนะตอนนี้ รู้สึกว่ามีผู้เล่นหลายคนเนี่ยได้เห็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่แปลกประหลาดก็คือมีแสงสีฟ้าที่จู่ๆก็มาคอยช่วยยิงหรือว่ามายิงตัวผู้เล่นเองนี่แหละ ซึ่งมันอารมณ์เหมือนไอ้พวกแสงของพวกไอ้ Illuminate หรืออะไรอย่างนี้เลย แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่ประหลาดมาก ผมเห็นข่าวอะไรแบบนี้แล้วก็รู้สึกชอบอยู่ เพราะว่าเกมนี้แม่งรู้สึกว่ามีเรื่องอะไรที่แบบทำให้เราเซอร์ไพรส์ได้เกือบจะทุกวันเลย ต่อมาจะเป็น gameplay หลุดของรถที่ชื่อว่า Warthog มั้งผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันจะเป็นรถ4ล้อคันหนึ่งที่มันมีผู้โดยสารได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะดูจากในรูปแล้ว แต่จะมีคนนึงเนี่ยคุมป้อมปืนอยู่ แล้วก็ไอ้ข้างหน้าเนี่ยจะมีคนขับแล้วก็ผู้โดยสารอีกคนหนึ่งมั้งน่าจะนั่งได้ประมาณ3คนประมาณนี้ ก็ดูแล้วน่าสนใจนะ ถ้าใครอยากซิ่งเป็น Need for Speed เนี่ยก็รอเลยพวกรถอะไรอย่างงี้ นอกจากนี้สิ่งที่หลุดออกมาเนี่ยก็ยังมีพวกไฟล์ audio หรือว่าเป็นไฟล์เสียงจากพวก NPC ต่างๆ ที่อยู่ในยานของเราอย่างเช่นพวก Officer หรือว่าพวกหัวหน้าที่มันคอยสั่งงานเราอะไรอย่างงี้เนาะก็จะมี audio นึงหลุดที่พูดถึงกับไอ้ตึกไบกอน ผมเรียกตึกไบกอนแต่จริงๆมันจะเป็นเหมือนกับตึกที่มันฉีดยาฆ่าแมลงที่มันเป็น objective ใหม่ไอ้ล่าสุดของเกมเนี่ยนะที่เหมือนกับ NPC มันรายงานข่าวว่าไอ้เจ้าตึกไบกอนเนี่ยได้ทำการฆ่าแมลงได้ดีอยู่เหมือนกันนะ แต่อีกด้านหนึ่งก็มีแมลงกลุ่มหนึ่งที่มันกลายพันธุ์หรือว่ามันปั๊มลูกกันเยอะเข้าไปใหญ่ทำให้ไอ้เหมือนกับว่าการที่เขาฉีดยาไบกอนเนี่ยมันเป็นเรื่องลวงโลกเพราะว่ามันไม่ได้ฆ่าแมลงแต่เหมือนกับทำให้แมลงเนี่ยขยายพันธุ์แล้วก็กลายพันธุ์อีกต่างหาก อันนี้ผมก็ขอเสริมในเรื่องนิดนึงเนาะด้วยความที่ Super Earth เนี่ยมันใช้พลังงานจากพวกแมลงเป็นพลังงานที่ชื่อว่า 710 ถ้ามันกลับด้านนี่มันก็เป็นคำว่าเหมือนจะเป็นคำว่าน้ำมันนะเพราะงั้นก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าพวกแมลงมันหายไปหรือว่าถ้ามันฉีดไบกอนจนแมลงตายหมดเนี่ยไอ้พลังงาน 710 จะไปหาจากไหน เพราะงั้นจู่ๆเขาจะมาทำให้พลังงาน 710 มันหายไปเนี่ยมันก็ดูไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่อะเนาะและนอกเหนือจากนั้นไม่พอนะไอ้พวกแมลงที่กลายพันธุ์เนี่ยก็มีรายงานว่าเป็นแมลงที่สามารถติดปีกบินได้อีกด้วยเฮ้ยพวกเรารอปวดหัวกันได้เลยนะแต่เดี๋ยวยังไงจะมาคุยเรื่องไอ้แมลงตัวนั้นอีกทีหนึ่งมาดูอาวุธใหม่อันนี้มันเรียกว่า Mini Missile Silo จะเป็น Stratagem เนาะซึ่งผมคุยไปเมื่อคลิปก่อนนี้แล้วแต่ว่าอันนี้มี gameplay ให้เราดูก็มันจะเรียกลงมาเป็น Hellpod ใช่ไหมแล้วก็ เราเนี่ยเรียกเสร็จก็ไปเดินเล่นใน map เอาเลย แล้วพอเราจะใช้ไอ้ missile เจ้าปลักขิกอันเนี้ย แล้วก็ทำการใช้เหมือนกับเป็นรีโมทนั่นเป็นปืนนะ ยิงจี้เลเซอร์ออกไป ถ้าใครเคยเล่นเกม EDF เนี่ย ผมว่าแม่งเหมือนกันเลย ก็ไอ้ยิงรีโมทเนี่ยไปเดี๋ยวสักพักหนึ่ง missile มันจะบินมาแล้วก็ตูมเป็นแบบขีปนาวุธโอเพนไฮเมอร์ดีๆนี่เอง เพราะว่านี่ใช้ดีในพวกด่าน Automaton ที่มันจะมีพวกอะไรนะ Ion Storm ใช่ไหมที่เราไม่สามารถเรียก Air Support หรืออะไรอย่างงี้ได้ ต่อมาก็จะเป็นเหมือนกับยานขนาดใหญ่เลยก็ว่าได้ เพราะมันจะมีสเกลให้เราดูอยู่เทียบกับตัวคนตัวเล็กๆ อันนี้ยังไม่ชัวร์ว่าเป็นยานของเราหรือว่าเป็นยานของไอ้พวกหุ่นยนต์หรืออะไรก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งแต่ว่าแหม่นี่กลายเป็นเกม Star Wars ไปเรียบร้อยแล้วแหละ ต่อมานี้ก็เป็นเหมือนกับรถที่ชื่อว่า APC ก็จะเป็นรถหุ้มเกราะถ้าใครเคยเล่นเกม GTA แม่งคล้ายๆกันเลย อันนี้ก็รู้สึกว่าจะมี 4 ที่นั่งเนาะผมไม่แน่ใจนะว่ามันกันระเบิดหรือเปล่าแต่ที่แน่มีป้อมปืนให้ใช้น่าจะไว้ใช้ขับไปยิงไปมันอยู่เหมือนกัน ต่อมาจะเป็น gameplay ปืนอีกหนึ่งกระบอกที่ผมพูดไปคลิปก่อนหน้านี้ก็คือปืน Eruptor จะเป็นปืนกระสุนระเบิดเนาะส่วนในคลิปเนี่ยเขายิงเหมือนกับยิงไอ้ตรงช่องระบายอากาศของบ้านหุ่นยนต์มันแบบนัดเดียวก็ระเบิดเลย รอดูอีกทีว่าตอนมันเข้าเกมเนี่ยจะมีอะไรที่ทำให้มันแย่หรือมันดีขนาดนี้จริงๆ ต่อมามาดูแมลงเพื่อนรักของเราก็จะเป็นแมลงติดปีกตามที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ก็โอ้โห ยังไม่แน่ใจว่าสเกลของมันเนี่ยจะใหญ่ขนาดไหน หรือว่ามันจะน่ากลัวมันจะมีเกราะอะไรอย่างนี้ไหมดูแล้วน่าจะไม่ได้มีเกราะอะไรน่าจะแบบใช้ปืนธรรมดายิงได้อยู่ แล้วก็อีกรูปจะมีเหมือนกับเป็นทหารของ Super Earth มั้งจะเรียกว่าหน่วยซีฟเนี่ยจะเป็นทหารติดอาวุธนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น NPC ที่แบบมาช่วยเราในด่านหรือมันจะเป็น NPC ที่ยืนอยู่บนยานเฉยๆคอยให้ภารกิจ แล้วก็รูปต่อมาจะเป็นหุ่นยนต์ที่ดูคล้ายๆกับเป็นหุ่นยนต์จากในภาคแรกที่มันจะคอยสอนเราเล่นนะเนาะก็คิดว่าน่าจะเป็น NPC เพื่อนนั่นแหละ อาจจะมาบอกวิธีการเล่นแบบใหม่ อาจจะมาแนะนำระบบใหม่อะไรอย่างนี้ในอัปเดตหน้า ต้องรอติดตามดูอีกที นึกถึงหุ่นในหนังเรื่องแชปปี้อ่ะไม่รู้มีใครเคยดูไหม ต่อมานี้ก็จะเป็นอาวุธใหม่ที่หลายคนรอคอยก็คืออาวุธแบบมีดเฮ้อเป็นมีดนี่แหละที่เอาไว้ใช้ระยะไกลถ้าดูจากรูปแล้วเหมือนกับว่าจะมีการสอนด้วย เหมือนกับให้จับมีดแน่นๆ แล้วก็เล็งดีๆ เล็งไปตรงไอ้จุดอ่อนของแมลงอะไรเงี้ย แล้วก็เสียบมีดเข้าไปอะไรอย่างงี้ตามที่ไอ้ข้อความมันสอนมานะ ก็น่าสนใจว่ามันจะเป็น support weapon หรอ หรือว่ามันจะเป็นอาวุธแบบ primary ตอนที่เราแบบเลือกเข้าไปก่อนเล่นเกม อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันต้องรอดู หรืออาจจะเป็นอาวุธประเภทใหม่ไปเลยก็ได้เนาะ อันนั้นมันน่าจะสมเหตุสมผลกว่า แต่ดูจากโมเดลแล้วเราน่าจะไม่ได้เอาไปบวกไททันหรือว่าไปบวก Charger อะไร น่าจะเป็นแบบเอาเล่นเท่ๆ อารมณ์เหมือน Call of Duty อะไรอย่างงี้มากกว่าเนาะ แต่ยังไงก็น่าสนใจอยู่ดี ข้อมูลถัดมานี้มาดูกำแพงกันบ้าง ไม่รู้มีใครรอกันอยู่หรือเปล่า แต่ผมว่ามันน่าสนใจดีก็จะเป็น Trench Wall ผมไม่แน่ใจว่าทำไมกำแพงมันดูบาง ดูแบบเปราะจังวะ แต่อย่างน้อยมันก็มีปืนให้เราใช้นะ เพราะงั้นนี่รอดูอีกทีว่าการใช้งานในเกมมันจะเป็นยังไง แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกศัตรู Illuminate ให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง มีบางตัวที่ผมไม่ได้นำเสนอในคลิปก่อนหน้านี้ด้วย ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากดูรูปเต็มอะไรเงี้ยก็ลองเข้ากลุ่ม Discord ไปก็ได้ เดี๋ยวผมจะ โพสต์รูปไปให้ดูก็แล้วกันสำหรับคนที่สนใจนะ ยังไงถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันแล้ว ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ตอนนี้ขอตัวไปก่อนไปละ